ฉันถือว่าฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในสมบัติแห่งนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้จะเข้านอกออกในก็ได้จริงไหมคะ อืม วันนี้ ไม่เห็นคนใช้มานานแล้ว แพรว แพรวเอ้ย
แพรไว้ด้วยเจ้าค่ะคุณนาย
อืมนี่ เป็นคนใช้เนี่ยไม่เรียกไม่ขาน ไม่หวานก็ไม่ขึ้นมาหายังหรือ
คือแพรวไม่ค่อยสบายเจ้าค่ะ
อ้าว
คุณนายจะเอาน้ำไหมเจ้าค่ะ
ไม่สบาย แล้วทำไมไม่ไปหาหมอหาหมอเล่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันติดฉันจะเข้ายังทำยังไง
แพรวกินยาแล้วเจ้าค่ะ
กินยาแล้วแต่ฉันมาวันนี้เมื่อเช้านี้ฉันลงไปในครัว อยากจะกินยำมะม่วงเห็นมะม่วงที่ต้นเนี่ยเยอะแยะทีเดียวเอ๊ะหายไปไหนหมดล่ะ
เออ แพรวกินหมดแล้วเจ้าค่ะ
โถนั่นไงฉันน่ะไม่ทันกินตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้แค่มะม่วงเนี่ยฉันไม่กินก็ได้ฉันซื้อเอาก็ได้จริงไหมแม่โลละไม่กี่ตังค์แต่คนอย่างฉันต้องกินมะม่วงต้องกินเขียวเสวยเลยค่ะ อ๋อ ฉันเห็นมะม่วงที่บ้านน่ะมันมีเยอะแต่หมดไปแล้วแล้วมะยมล่ะที่เห็นดกเป็นกล้ามเลยอ่ะไปไหนหมดล่ะ
มะยมก็หมดแล้วเจ้าค่ะ
มะยมก็หมดเอ๊ะ ทำไมกินแต่ของเปรี้ยวๆล่ะแพลวแต่ก็ช่างมันเถอะนะฉันว่าคนไม่สบายน่ะก็อาจจะกินนู่นกินนี่เอางี้ละกันวันนี้ฉันมาอากาศร้อนเหลือเกินไม่ค่อยได้ลงมาเรือนเล็กเลยอ่ะอยู่แต่บนห้องแอร์บนเรือนใหญ่ ฉันอยากกินน้ำส้มปั่นนะ ไปปั่นน้ำส้มให้ฉันกินสักแก้วสิได้ไหม
แพรเอาน้ำมาแล้วคุณนายไม่ทานเหรอคะ
อ้าว
เจ้าน้ำส้ม
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็มีบอกกูให้กูใช้เวร อย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อมาให้แล้วหมดธุระเธอก็กลับไปพักผ่อนได้
งั้นแพรขอตัวคุณนายนะเจ้าค่ะ
อ้าวลิเกเล่นหลับหลับ กลางคืนไม่นอนไงหาเหยื่อไงฮะ เหมือนแม่นะแม่ก็หาเหยื่อกลางคืนนะแต่กลางวันก็ต้องทำงาน ดูสิเหนื่อยเหลือเกินโอ้ อีแพลว
ค่ะคุณนาย
กูถามว่ามึงกินของเปรี้ยวๆหมดมึงบอกว่ามึงไม่สบาย แต่คนอย่างกูน่ะรู้ดี มึงตั้งท้องใช่ไหม ฮะ นี่มึงกล้าโกหกคนอย่างกูหรืออีแพลว มึงบอกมาสิว่า ใคร เขาทำให้มึง ท้อง และใคร ที่เขาเป็นพ่อเด็กในท้องของมึง บอกกูหน่อยสิ
คุณนายเจ้าค่ะ แพรวกราบตรงนี้ แพรวพูดไม่ได้
อีแพรว
คุณนายจะถามแพรวเลย
มึงพูดไม่ได้ ก็แสดงว่ามึงเนี่ยไม่ไว้ใจคนในบ้านนี้เลยเหรอ กูอยู่ในฐานะอะไร เป็นเจ้านายของมึง มึงยังพูดกับกูไม่ได้ บอกมาเถอะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่คู่ควรกับมึง กูเนี่ยจะตบจะแต่งให้ เห็นว่าเป็นคนในบ้าน มึงบอกกูได้ไหม ว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
คุณนายคะ ต่อให้คุณนาย จะเอาแพรไปสาบนสาบานที่ไหน แพรก็พูดไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ
อ๋อนี่ลำพังกู มึงก็บอกไม่ได้เหรอให้อีแพรวบอก พ่อเหงามหน้ามัน ท้องคาบ้านกูเนี่ย ยังหาผัวไม่ได้ เอา มึงท้องได้กี่เดือนแล้ววะอีแพรว แต่ที่กูรู้ๆมึงไม่เคยขึ้นมาเนี่ย ก็ประมาณสี่ห้าเดือนได้ เด็กในท้องของมึงก็อาจจะเป็นตัวแล้ว ก็พอจะรู้ว่าเด็กในท้องของมึงเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย อีแพรว
เจ้าค่ะคุณนาย
กูขอพูดกับมึงเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ามึงไม่บอกกูแล้วก็ มึงจะหาว่ากูในใจจืดใจดำ
คุณนาย แพรวกราบละ คุณนายอย่าทำอะไรแพรวเลย ต่อให้คุณนายฆ่าแพรวแพรวก็บอกไม่ได้จริงๆว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
อ๋อ นี่ขนาดกูฆ่ามึง มึงยังยอมตาย เอ้า กูก็อยากจะรู้ว่าเด็กในท้องของมึงอะ หน้าตาเหมือนใคร เหมือนใครกูอยากจะรู้นะ
คุณหญิง อะไรเนี่ยถือมีดถือไม้จะฆ่าไอ้แพรวมันได้ยังไง
กูยังไม่ได้ฆ่าเลย
เห็นเงื้อเนี่ยเงื้อเนี่ย
กูก็แค่เงื้อ กูก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
อ่ะถ้ากมาไม่ทันก็คงจะพรวดลงไปแล้ว
แล้วมึงมาทำไม
ก็ได้ยินโวยวายโวยวายก็ออกมาเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ มึงมานี่คืออยากจะรู้ ใช่ไหม
เก็บอย่าเล่นโลหะเดี๋ยวมันจะเกิดโลหิต เอาโลหะไปวางก่อน
มึงกลัวดิมันไม่ได้คมอะไรเลยนะเนี่ย
ก็มันไม่คมนี่มันเป็นบัตรทยักษ์เนี่ยที่เป็นสนิมเลยเนี่ย
มึงรู้ได้ไงเป็นแบบยักษ์
ทำไมอ่ะ
มึงถามพี่เขารู้จะเป็นไหมถ้าจะโดนเข้าไปเนี่ย
รุ่นนี้โดนเข้าไปไม่เป็นอะไรเลย
มากมาก
อ๋อยังว่าเลยอย่าไปโดน
ถ้าจะ
ดีจะไปโดนมัน
มึงไม่ต้องมาแซวเขามากหรอก
ถ้าโดนไป
บุญนี่มึงไม่มีวาสนาหรอก
แกเป็นไร
เขาไม่เอาลูกเร็วๆเกลๆเหี้ยๆอย่างมึงไปหรอก
อะ แกเป็นไรเนี่ยพ่อ ฮะ เรื่องจริงเขาเป็นพ่อฉัน
แม่ มาเรียกหนูพ่อดูสิหนูสวยขนาดนี้เรียกหนูพ่อแม่ดูสิ
อ่ะก็ ก็ไปดูในสมุโนครัวก็แกเป็นพ่อข้าเนี่ย พ่อชอบแบบนี้กูเลยปล่อย
ไอ้สารเลว
อะไรล่ะพ่อเอ้ยอะไรล่ะคุณหญิง
มันเรียกพ่อไอ้ลูกขี้อ่ะ
แม่ที่แม่ฉันยอมตายเพราะอะไรแต่งชุดไม่สวยเท่าพ่อ แม่เลยต้องยอมตายไปก่อน
ไอ้เผือก
อะไรล่ะคุณหญิง
กูน่ะไม่ได้ฆ่าอีแพรวหรอกแต่กูอยากจะรู้ ว่าที่อีแพรวท้องคาบ้านเนี่ย มึงรู้ไหม ว่าผัวมันน่ะคือใคร
แพรวท้องคาบ้าน
เออ
แพรว
จ๋าพี่เผือก
มึงแอบไปโดนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ กูรู้หรอกว่าผัวมึงเป็นใครเดี๋ยวกูจะบอกคุณหญิงให้ว่าผัวไอ้แพรวมันเป็นใครมึงไม่ต้องห้ามกูอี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 แพรว
อ๋อแสดงว่าเผือกรู้
รู้
แต่ฉันก็